สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหมวด 3 การกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย โดยสมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวดวงฤทัย นิตยาชิต 2. นางสาวณติพรรุกศรี 3. มิสนิตาเสม 4. นางสาวปิยพรจันทร์สิริ 5. นางสาวสุภาพรโพสวรรณ 6. นางสาวสุวิมลชวนเชย 7. นางสาวอาริสรามุกดาค่ะ ซึ่งกลุ่มของพวกเราจะเอาข้อมูลมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลบอนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การบันทึกหลักการและเหตุผล ด้วยพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 มาตรา 20 1-6 ได้กำหนดให้มีอำนาจแก่ราชการส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการควบคุมดูแลเกี่ยวกับการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในราชการส่วนท้องถิ่น และที่เหตุผลเพื่อให้การกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยซึ่งเป็นสิ่งโสโครกหรือเศษวัสดุที่เหลือทิ้งจำเป็นต้องมีการควบคุมโดยให้มีการควบคุมเก็บรวบรวมและกำจัดให้ถูกหลักสุขลักษณะไม่ให้เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคติดต่อหรือแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์พาหนะนำโรค รวมทั้งไม่ก่อให้เกิดเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชนโดยทั่วไป
2. ชื่อร่างบัญญัติท้องถิ่น ร่างข้อบัญญัติท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลบอน เรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พ.ศ. 2561 คำปรารภโดยที่เป็นการสมควรตามข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลบอนว่าด้วยการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอน 4. บทอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 71 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์กรบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2546 ประกอบกับมาตรา 16 วงเล็บ 18 แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจได้แก่ องค์กรการปกครองท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และมาตรา 20 มาตรา 54 มาตรา 55 มาตรา 58 มาตรา 63 มาตรา 65 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ.
2535 องค์การบริหารส่วนตำบลบอน โดยเห็นชอบจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบอน และนายอำเภอสำโรง จึงตราข้อบัญญัติขึ้น 5. วันบังคับใช้ข้อบัญญัติท้องถิ่น ข้อบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอน นับตั้งแต่วันที่ได้ประกาศไว้ โดยเปิดเผยณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบอนแล้ว 7 วัน ซึ่งประกาศไว้ณวันที่ 15 มีนา พ.ศ. 2561 6. บทยกเลิกกฎหมาย บรรดาข้อบัญญัติ ข้อบังคับ ระเบียบ ประกาศ หรือคำสั่งอื่นใด ในส่วนที่ตราไว้แล้ว ในข้อบัญญัตินี้ ซึ่งขัดหรือแย้งกับข้อบัญญัตินี้ ให้ใช้ข้อบัญญัตินี้แทน
7นะคะ บทนิยาม ในข้อที่ 4 นี้นะคะ จะพูดถึงข้อบัญญัติดังนี้ โดยเป็นการให้ความหมายของคำต่างๆ เช่น สิ่งปฏิกูล หมายความว่า อุจจาระหรือปัสสาวะ และหมายความรวมถึงสิ่งอื่นใด ซึ่งเป็นสิ่งโสโครกหรือมีกลิ่นเหม็น มูลฝอย หมายความว่า เศษกระดาษ เศษผ้า เศษอาหาร เศษสินค้า เศษวัตถุ ถุงพลาสติก ภาชนะที่ใส่อาหาร เถ้ามูลสัตว์ ซากสัตว์ ประมาณนี้ค่ะ ที่หรือทางสาธารณะ หมายถึงสถานที่หรือทางซึ่งไม่ใช่ที่ของเอกชน และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์หรือใช้สัญจรได้ อาคาร หมายความว่า ตึก บ้าน โรงเรียน ร้าน แพ คลังสินค้า สำนักงาน หรือสิ่งก่อสร้างขึ้นอย่างอื่นนะคะ ซึ่งบุคคลอาจเข้าอยู่หรืออาจใช้สอยได้ ตลาด หมายความว่าสถานที่ซึ่งปกตินะคะ จะจัดไว้ให้ผู้ค้ำใช้เป็นที่ชุมนุมเพื่อจำหน่ายสินค้าประเภทสัตว์ เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ หรืออาหารอันมีสภาพเป็นของสด ประกอบหรือปรุงแล้ว หรือของเสียง่าย ทั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีการจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นด้วยหรือไม่ก็ตามนะคะ และความหมายรวมถึงบริเวณซึ่งจัดไว้สำหรับให้ผู้ค้านะคะ ใช้เป็นที่ชุมนุมเพื่อจำหน่ายสินค้าประเภทดังกล่าวเป็นประจำ หรือครั้งคราว หรือตามวันที่กำหนดค่ะ เจ้าพนักงานท้องถิ่น หมายความว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบอน เจ้าพนักงานสาธารณสุข หมายความว่า เจ้าพนักงานซึ่งได้รับตำแหน่งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ค่ะ 8 นะคะ บทรักษาการ ในข้อที่ 4 นี้นะคะ จะพูดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบอนเป็นผู้รักษาการให้เป็นไปตามข้อบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจออกระเบียบข้อบังคับประกาศ หรือคำสั่งเพื่อการปฏิบัติการให้เป็นไปตามข้อบัญญัตินี้ค่ะ 9 ข้อบังคับ ในข้อบังคับนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 หมวด โดยหมวดที่ 1 นะคะ การจัดการสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย โดยข้อ 5 จะพูดถึงการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูล หรือมูลฝอยในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอนเป็นอำนาจหน้าที่ของเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอน ข้อ 6 ห้ามมิให้ผู้ใดนะคะดำเนินกิจการรับทำการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูล หรือมูลฝอยโดยทำเป็นธุรกิจ หรือโดยไม่รับประโยชน์ หรือโดยได้รับประโยชน์ การตอบแทนด้วยการคิดค่าบริการนะคะ เว้นแต่จะได้รับในการอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นค่ะ
ค่ะข้อ 7 นะคะ เพื่อประโยชน์ในการรักษาความสะอาดและการจัดระเบียบ ในการเก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอยนะคะ ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอนห้ามผู้ใดมิให้กระทำการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ถ่ายเท ทิ้ง หรือ ทำให้ มีขึ้นใน ที่หรือทางสาธารณะนะคะ ซึ่งปฏิกูลมูลฝอยภายนอกที่ องค์การบริหารส่วนตำบลบอนได้จัดไว้ค่ะ 2. ถ่ายเททิ้งสิ่งปฏิกูลในที่รองรับมูลฝอย 3. ทำการขน ถ่าย เท คุ้ย เขี่ย ขุด หรือเคลื่อนย้ายสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในที่รองรับ รถขนหรือสถานที่พัก สิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยใดๆนะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบอน เว้นแต่เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบอนหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย หรือผู้ที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นค่ะ 8. เจ้าหน้าที่หรือเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารหรือสถานที่ใดๆต้องจัดให้มีที่รองรับสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในอาคารสถานที่นั้นๆที่ถูกต้องตามสุขลักษณะรวมถึงต้องรักษาบริเวณอาคารหรือสถานที่นั้นไม่ให้มีการถ่ายเท หรือสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในประเภทที่ขัดต่อสุขลักษณะ 9 ห้ามมิให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารหรือสถานที่ใดๆ ทำการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยอันอาจทำให้เกิดมลภาวะที่เป็นพิษเช่นควันกลิ่นหรือแก๊สเป็นต้นค่ะเว้นแต่ จะได้กระทำโดยวิธีที่ถูกลักษณะตามคำแนะนำของเจ้าพนักงานสาธารณสุขหรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นค่ะ 10 นะคะถ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเห็นว่าอาคารหรือสถานที่บริเวณใด ควรทำการเก็บสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ไปทำการกำจัดให้ถูกต้องด้วยสุขลักษณะยิ่งขึ้นเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะแจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่หรือบริเวณนั้นๆให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วันหรือ เมื่อได้ ปิดประกาศกำหนดบริเวณเก็บขนย้ายสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยณที่เปิดเผยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า15วันนับตั้งแต่วันประกาศแล้วเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่บริเวณใดๆจะต้องให้เจ้าหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือบุคคล ผู้ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วฝ่ายเดียวเท่านั้นค่ะ ข้อ 11 นะคะห้ามผู้ใดดำเนินกิจการรับ ทำการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยโดยทำเป็นธุรกิจหรือได้รับประโยชน์ตอบแทน ด้วยการคิดค่าบริการเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น ข้อ 12 ผู้ใดประสงค์จะดำเนิน กิจการรับการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยโดยทำเป็นธุรกิจ หรือได้รับประโยชน์ตอบแทนด้วยการคิดค่าบริการให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ วงเล็บแบบสม.1 วงเล็บ ต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นพร้อมกับเอกสารและหลักฐานต่างๆข้อ 13 ผู้ขอรับใบอนุญาตจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ส่วนข้อ 14 นะคะเมื่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้รับคำขอใบอนุญาตและตรวจความถูกต้องและความสมบูรณ์ของคำขอถ้าปรากฏว่าคำขอดังกล่าวไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือเงื่อนไขที่กำหนดไว้ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นส่งคืนคำขอพร้อมทั้งแจ้ง ความไม่ถูกต้องหรือความไม่สมบูรณ์เพื่อให้แก้ไขให้ถูกต้องภายใน15วันนับตั้งแต่วันได้รับคำขอค่ะ ข้อ 15ผู้ใด ขออภัยค่ะ ผู้ได้รับอนุญาตต้องมารับใบอนุญาตพร้อมกับชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราที่กำหนด ไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ภายใน 15 วัน หรือ นับตั้งแต่วัน ที่ได้รับหนังสือแจ้งและ รับหนังสือแจ้งการอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น หากไม่มารับภายในเวลาที่กำหนดถือว่าสละสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ข้อ 16 นะคะ
ข้อ 16 นะ
ค่ะ ข้อ 16 นะคะ บรรดาใบอนุญาตที่ออกให้ตามข้อบัญญัตินี้ ให้มีอายุ 1 ปี นับแต่วันที่ออกใบอนุญาต และให้ใช้ได้เพียงในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบอนเท่านั้นค่ะ ข้อ 17 ขออภัยค่ะ ส่วนที่ 2 การขอต่อ อนุญาตใบอนุญาตนะคะ ข้อ 17 การขอต่ออนุญาต เอาใหม่ได้ไหม ส่วนที่ 2 การขอต่ออายุใบอนุญาต ข้อ 17 การขอต่ออายุใบอนุญาตจะต้องยื่นคำขอตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ แบบสม3ก่อน ใบอนุญาตสิ้นอายุไม่น้อยกว่า 30 วัน พร้อมแนบเอกสารและหลักฐานตามข้อ 12 ค่ะ ส่วนที่ 3 การขอใบ แทนใบอนุญาตนะคะ ข้อ 18 กรณีใบอนุญาตสูญหายถูกทำลายหรือชำรุดในสาระที่สำคัญ ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตยื่นคำขอรับใบแทนใบอนุญาตต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ แบบสม1/1 ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับทราบถึงการสูญหายถูกทำลายหรือชำรุดแล้วแต่กรณีพร้อมกับชำระค่าธรรมเนียมในการขอใบแทนฉบับละ 100 บาทและหลักฐาน ข้อ 19 ค่ะ การออกใบแทนใบอนุญาตเมื่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้ตรวจสอบหลักฐานแล้วเห็นว่าถูกต้องให้ดำเนินการ ข้อส่วนที่ 4 การประกอบกิจการ การพักใช้การเพิกถอนและการเลิกกิจการของผู้ได้รับใบอนุญาต ข้อ 20 ใบ ในระหว่างการประกอบกิจการ ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจะต้องแสดงใบอนุญาตไว้ โดยเปิดเผยและเห็นได้ง่าย ณ ยานพาหนะที่ใช้ประกอบการหรือสถานที่ประกอบกิจการตลอดเวลาที่ประกอบกิจการ ข้อ 21 ในการให้บริการของผู้รับใบอนุญาตต้องกำหนดอัตราค่าบริการไม่เกินอัตราที่กำหนดไว้ท้ายข้อบัญญัตินี้ ข้อ 22 ผู้ได้รับใบอนุญาตจะต้องประกอบกิจการให้ถูกสุขลักษณะมีความปลอดภัยและรักษาสุขภาพสิ่งแวดล้อมตามคำแนะนำหรือคำสั่งของเจ้าพนักงานสาธารณสุขหรือของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ข้อ 23 ในกรณีที่ปรากฏว่าผู้รับใบอนุญาตรายใดไม่ปฏิบัติ หรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามข้อบัญญัตินี้ หรือพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 1535 หรือกฎกระทรวง หรือประกาศที่ออกตามความแห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตได้ภายในเวลาที่เห็นสมควรแต่ต้องไม่เกิน 15 วันค่ะ
ข้อ 24 เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต เมื่อปรากฏว่าผู้ได้รับใบอนุญาต 1. ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป และมีเหตุที่จะต้องถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตอีก 2. ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 3. ไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามข้อบัญญัตินี้ หรือพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 หรือกระทรวงหรือกฎกระทรวง หรือประกาศที่ออกตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 และการไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ถูกต้อง นั้นก่อให้เกิดอันตรายอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของประชาชน หรือมีผลกระทบต่อสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพของประชาชน ข้อ 25 กรณีที่มีคำสั่งพักใช้ใบอนุญาต หรือคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต จะทำเป็นหนังสือแจ้งให้ผู้รับใบอนุญาตทราบ และสำหรับวิธีการแจ้งถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติ ราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 ข้อ 26 ผู้ถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตจะขอรับใบอนุญาตที่เพิกถอนใบอนุญาตอีกไม่ได้ จนกว่าจะพ้นกำหนด 1 ปี นับตั้งแต่วันถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาต ข้อ 27 เมื่อผู้ใด ได้ ขออภัยค่ะ เมื่อผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ประสงค์จะประกอบกิจการต่อไป ให้แจ้งบอกเลิกต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นพร้อมกับส่งคืนใบอนุญาตด้วย ข้อ 28 อัตรา ขออภัยค่ะ หมวดที่ 3 ค่าอัตราธรรมเนียมและค่าปรับ ข้อ 28 อัตราค่าธรรมเนียมตาม ข้อบัญญัตินี้เป็นไปตาม บัญชีอัตราค่าธรรมเนียมท้ายข้อบัญญัตินี้ อัตราค่าธรรมเนียมตามวรรคหนึ่ง ให้ใช้กับการให้บริการขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นตำบลบอน รวมถึงการให้บริการของบุคคลอื่นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบอนมอบให้ดำเนินการแทนหรืออนุญาตให้ดำเนินการด้วย ข้อ 29 บรรดาค่าธรรมเนียมและค่า ปรับตามข้อบัญญัตินี้ให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลบอน ข้อ 28 ค่ะ กลับก่อนค่ะ ข้อ 28อ๋อไม่เอาแล้วนี่ใช่ไหม ต่อค่ะ 10 สภาพบังคับ 10 สภาพบังคับ ข้อ 31 ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบัญญัตินี้ต้องระวางโทษตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 บทเฉพาะกาล ข้อ 32 ผู้ประกอบกิจการที่ต้องได้รับใบอนุญาตจึงจะประกอบกิจการได้ตาม ข้อบัญญัตินี้แต่ยังไม่ได้ขอหรือมีใบอนุญาตจะต้องยื่นขอใบอนุญาตตามที่กำหนดไว้ใน ข้อบัญญัตินี้ภายใน 45 วันนับตั้งแต่วันที่ ข้อบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้
ค่ะและในข้อ 12 นะคะก็คือบัญชีท้ายข้อบัญญัติท้องถิ่นค่ะโดยบัญชีอัตราค่าธรรมเนียมท้ายข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยพ.ศ. 2561 ค่ะในรายการที่1นะคะก็คือเกี่ยวกับอัตราค่าเก็บและขนส่งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือค่าเก็บและขนอุจจาระหรือสิ่งปฏิกูล โดยจะคิดค่าธรรมเนียมเป็น120 บาทค่ะ ข้อที่2นะคะจะเกี่ยวกับค่าเก็บและ ขนมูลฝอยประจำเดือนที่มีปริมาตรมูลฝอยวันหนึ่งไม่เกิน500 ลิตรขึ้นไปค่ะ อย่างเช่นนะคะ มีปริมาตรวันหนึ่งไม่เกิน 20 ลิตร เดือนละ 20 บาท ปริมาตรวันหนึ่งเกิน 20 ลิตร แต่ไม่เกิน 40 ลิตร เดือนละ 50 บาท ปริมาตรวันหนึ่งเกิน 40 ลิตร แต่ไม่เกิน 60 บาท เดือนละ 90 บาทค่ะ ปริมาตรวันหนึ่งเกิน 60 ลิตร แต่ไม่เกิน 80 บาท เดือนละ 120 บาท ปริมาตรวันหนึ่งเกิน 80 ลิตร แต่ไม่เกิน 100 บาท เดือนละ 150 บาทค่ะ จนกระทั่งนะคะถึงปริมาตรวันหนึ่งเกิน 400 ลิตร แต่ไม่เกิน 500 ลิตร เดือนละ 500 บาทค่ะ 3 นะคะ ค่าเก็บและขนมูลฝอยประจำเดือนที่มีปริมาตรมูลฝอยวันหนึ่งเกิน 500 ลิตรขึ้นไป อย่างเช่นนะคะก็คือมีปริมาตรวันหนึ่งไม่เกิน 1 ลูกบาศก์เมตร เดือนละ 2,000 บาท มีปริมาตรวันหนึ่งเกิน 1 ลูกบาศก์เมตร ค่าเก็บและขนทุกๆลูกบาศก์เมตร หรือเศษของลูกบาศก์เมตร เดือนละ 2,000 บาท 4 นะคะก็คือค่าเก็บและขนมูลฝอยทั่วไปเป็นครั้งคราว ครั้งหนึ่งไม่เกิน 1 ลูกบาศก์เมตร ครั้งละ 150 บาท ครั้งหนึ่งเกินลูกบาศก์เมตร ค่าเก็บและขนทุกๆลูกบาศก์เมตร หรือเศษของลูกบาศก์เมตรนะคะ ลูกบาศก์เมตรละ 150 บาท และในรายการที่ 2 นะคะ จะเกี่ยวกับอัตราค่าธรรมเนียมในการออกใบอนุญาตประกอบกิจการ โดยจะเป็นใบอนุญาตดำเนินการในการรับทำการเก็บขนสิ่งปฏิกูล หรือมูลฝอยโดยทำเป็นธุรกิจ หรือโดยได้รับประโยชน์ตอบแทนด้วยการคิดค่าบริการ โดยอันดับแรกนะคะก็จะเป็นรับทำการเก็บและขนสิ่งปฏิกูลมูลฝอย ฉบับละ 3,000 บาท รับทำการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ฉบับละ 3,000 บาท และใบแทนอนุญาตกรณีฉบับจริงสูญหายถูกทำลายหรือว่าชำรุดนะคะ จะคิดฉบับละ 100 บาทค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะ ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ